วันนี้ 99 คืนอัปเดตใหม่ Volcanic Biome และคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับ biome ใหม่ สถานที่ใหม่ อาวุธใหม่ ศัตรูใหม่ ความสำเร็จอันใหม่ และอื่นๆอีก ถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์กดติดตามและไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับ เฮ้ยเพื่อน วันนี้ฉันอยากกิน หมูกระทะ ไม่ฉันพามากินชาบู นี่ร้านนี้ร้านเด็ดเจ้าดัง อันนี้คืออะไรเพื่อน อันนี้คือน้ำชาบูไง ลองเอานิ้วแหย่เข้าไปดู ไหนลองดูสิ ชัดเลยเพื่อนนี่มันสูตรพิเศษจากจีนนี่มันน้ำซุปหม่าล่า โดนไปแสบร้อนทั้งตัวโอ๊ะอะไรอะ นี่ไงเพื่อน ไอติมกะทิ ดับความแสบร้อนได้ เอามาเลยเพื่อนเอามาเยอะๆ ไอติมกะทิช่วยลดความแสบร้อนตอนนี้หายแล้ว Volcanic Biome part 1เอาล่ะทุกคนแล้วตอนนี้ผมอยู่ในเกมมันที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมอัพแคมป์ไฟแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวผมไปหา biome ภูเขาไฟให้ รอแป๊บเอาล่ะเราเปิดขั้น3เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลอง ตรงนี้ไม่ใช่เอ้ยใช่ปะเอ้ยใช่ปะใช่ปะดำๆงี้ใช่เลยใช่แล้วทุกคนเจอแล้ว แต่ยังเปิดไม่สุดเนาะ เดี๋ยวอัพแคมป์ไฟถึงขั้น6แล้วเดี๋ยวผมไปสำรวจ biome ใหม่แล้วกันนะตอนนี้ก็มันยังเปิดมาหน่อยเดียวอ่ะเดี๋ยวรออีกหน่อยนะครับทุกคนไม่นานเกินรอนะทุกคนแต่ถ้ารอก็อาจจะนานเกินไปเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมอัพแคมป์ไฟถึงไป6เลยแล้วกันนะครับ เอาละทุกคนและแคมป์ไฟผมก็อัพเป็นขั้น6เรียบร้อยแล้วนะในวันที่3เดี๋ยววันต่อไปเราจะไปลุย biome ใหม่กันเลยดีกว่านะครับแต่ตอนนี้คือ <laughs> รีบหาแต่เชื้อเพลิงจัดเลยตอนนี้คือแบบ ดูดิรีบหาเชื้อเพลิงจัดเลยเนี่ยวิ่งแค่นี้เอง ก็ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะเพราะว่ายังไม่มี bandage เลยสักอันนะเอาล่ะทุกคนหน้าตา biome ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมเป็นแบบ พื้นสีเทาๆอ่ะคือแบบเป็นพื้นแบบ พื้นหินอ่ะพื้นลาวาแล้วก็แบบมีบ่อลาวาด้วย เดี๋ยวเราลองไปโดดดูตอน จะจบคลิปแล้วกันนะโดดตอนนี้นี่น่าจะ ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ เรากลัวว่าเลือดมันจะลดเยอะดิ <laughs> เลือดมันน่าจะลดต้องแน่ๆอยู่แล้วแต่ว่าเลือดมันน่าจะลดเยอะเนาะดูเหมือนว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นป้อมปราการของแบบหุยโหมันดูใหญ่มากเลยอลังการจัดน่าจะเป็นแบบเหมือนเมืองของพวกไอ้นี่เลยเนาะพวกลัทธิโอ้แล้วพวกลัทธินี่คือถือกระบองทุกคนเลยนะเฮ้ยลัทธิมันลงลาวาได้ทุกคนมันลงลาวาได้ โอ้แต่เลือดมันแทบไม่ลดเลยอะ เลือดมันแทบไม่ลดเลยอะแสดงว่าลาวานี่มันอาจจะไม่ได้ร้อนมากหรือเปล่า อุ้ยอุ้ย ทุกคน เห็นป่ะไอ้พุ่มไม้มันมีอะไรดำๆด้วยเอ้ยหรือมันจะเป็นพุ่มแมงป่องใช่ป่ะ เออมันเป็นพุ่มแมงป่องมันเป็นพุ่มแมงป่องทุกคน โอเคเราก็อย่าไปเดินใกล้ๆพุ่มที่มันเป็นสีดำๆเนาะมันเป็นพุ่มแมงป่องเดี๋ยวเราลองกระโดดลงไปดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน โหย โดดยากเอาเรื่องมาแล้วเราเปิดกล่องนี้ไหนดูซิได้อะไรอยากได้ดาบอะ ขอดาบไฟได้ไหมดาบไฟเท่ๆ โอ้แล้วได้นี่ได้นี่มาระเบิดไฟทุกคน ได้ระเบิดไฟมาแหละมันต้องเป็นที่สำคัญแน่เลยเพราะว่ามัน มีหอขึ้นมาเนาะมีหอสังเกตการณ์ขึ้นมา รอบฐานเลยน่าจะมี ต้อง3อันนะหอสังเกตการณ์รอบฐานอะแล้วก็มีตัวถือหน้าไม้อยู่ข้างบนเดี๋ยวมาดูอีกทีวันนี้ลัทธิบุก โอ้ยเป็นหอคอยขึ้นไปเราหยิบ shotgun มาเลยนี่ shotgun เฮ้ยเราสามารถ stealth ได้ใช่ป่ะ อุ้ยมันเห็นเรา โอ้โหโดนไปครึ่งหลอดก่อนเลยเนาะ อุ้ยกล่องอะไรอะ กล่องอะไรไม่รู้กล่องสีเทา รู้สึกว่าสีจะไม่เหมือนกับไอ้กล่องที่มันอยู่ข้างล่างนะ ใช่ไหมเฮ้ย ลาวาไม้บูปินเฮ้ยอะไรอะ กับดักลาวาทุกคน เดี๋ยวต้องไปลองเดี๋ยวต้องไปลอง น่าสนใจ อันนี้น่าสนใจจัดๆ มันไม่เห็นเราทุกคนไม่เห็นเรา อุ้ยแต่ดีนะมาฟาร์ม gem แดงตรงนี้นี่สบายเลยอะทุกคนเพราะว่า gem แดงนี่ drop บ่อยมาก อุ้ย หน้าไม้ทุกคนหน้าไม้ เฮ้ยหน้าไม้กระสุนไม่จำกัดทุกคน เฮ้ยมันคือหน้าไม้ของไอ้ตัวแดงอะทุกคน เฮ้ยตรงนี้มีกล่องด้วยเพิ่งเห็น อ้าวยิงแบบ projectile เดี๋ยวลองดูดิมัน reload นานไหม reload ไม่นานทุกคน โอ้แต่รู้สึกว่ามันเบาไหม โอ้โห ยิงต้องกะเล็งอยู่นะต้องเล็งอยู่นะ crossbow โอ้โห รู้สึกเบารู้สึกมันเบายังไงไม่รู้ เบาจัด crossbow นี้โคตรเน่าทิ้งเลยโอ้โห ไร้ประโยชน์จัดๆเรามาดูตรงนี้ดีกว่าตรงนี้เป็น บ้านเล็กเนาะ บ้านเล็กมีของไหม ก็มีอยู่หน่อยหนึ่งเก้าอี้นี่เก็บไม่ได้โอเค ไหนดูสิอุ้ยตรงนั้นมันเหมือนแบบโคลอสเซียมปะ อุ้ยทุกคนตรงนี้มันเป็นภูเขาไฟจริงด้วยว่าอะไรอะ ลาวามาอีกแล้ว เดี๋ยวเราไปเคลียร์ตรงนี้เลยนี่ ได้ นี่แล้วผมหยิบ shotgun ไล่ยิงแบบ badass นี่ยิงไปเลยอุ้ย แมงป่อง โอเคเคลียร์ ในบทก็จะมี bandage เหมือนกับปกติเลยเนาะ อุ้ย ทุกคน อันนี้น่าจะเป็นคำใบ้ตัวต่อไปปะ ตัวต่อไปน่าจะเป็นแพะนะ แบบบูชาซาตานอะไรเงี้ยตัวต่อไปน่าจะเป็นแพะทุกคน ผมเดาเลยว่าตัวต่อไปเนี่ยแพะแน่นอน เราขึ้นยังไงนี่ มันขึ้นยังไงอะตรงนี้ไม่รู้อะมั่วทรง โอ้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้เราลองโดดจากตรงนี้ดิเราลองโดดจากป้อมปราการเลยดิ อ่ะ เดี๋ยวเราลองโดดดู จึ๊บเอ้ยได้ทุกคนโดดจากป้อมปราการได้ ได้อะไรเอ่ยหุ้ยทุกคนดาบไฟดาบไฟไหลดาบไฟไหลมาแล้วมาแล้ว ดาบไฟ กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนไปทดสอบกับดักไฟของเรากับดักระบา ไปทดสอบกับดักลาวาของเรา เฮ้ยเราเอาตัวนี้ก่อน เฮ้ยมันมีนับเวลามันมีนับเวลาถอยหลัง อ๋อแล้วมันก็จะระเบิดอย่างนี้หรอ เราเหยียบได้ปะ เราเหยียบไม่เป็นไร แล้วมันโดนแล้วไงต่อแค่นี้เหรอ มันหายไปเลยหรือเปล่าอ่ะถ้าหายไปเลยนี่คือมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มันใช้ได้แค่รอบเดียวอ่ะแล้วมันหายไปเลยอ่ะ อันนี้นับว่าไม่ดีได้ไหม รู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะดาบไฟ อุ้ยดาบไฟแรงมากทุกคน ดาบไฟมันตีหมาป่า2 ทีตายอ่ะ หมาป่าปกติใช้หอกกี่ทีหมาป่าใช้หอก3 ทีป่ะ ตอนนี้คือแบบ2 ทีอ่ะ อุ้ยมันโหดจัดเลย เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นต่อดีกว่าทุกคน นี่คอลอสเซียมใช่ป่ะไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร ลูกซองไปเลยดิยิงไปเลยยิงไม่ตายเลยจบละ นี่ หน้าไม้อีกแล้ว มันเปล่าประโยชน์เปล่าประโยชน์เปล่าประโยชน์นะมีหลุมด้วยทุกคนเดี๋ยวลงไปดูในหลุม ตรงนี้มี เชื้อเพลิง อุ้ยดาบเราเรืองแสงเลยทุกคนดูดิ ในหลุมมีแมงป่องอยู่นะโหมีเพียบเลยมีเป็นลังเลย ระเบิดไฟน่าจะดีแต่ว่าตอนนี้ไม่มีระเบิดไฟอะดิ มา ให้หมด มาให้หมดแล้วผมตีตายเปล่า นี่แล้วผมตีก่อนเฮ้ยดาบไฟมีประโยชน์ ดาบไฟเฮ้ยดาบไฟมีประโยชน์จัดมีประโยชน์จัดนี่เรากิน เนื้อหยาม เป็นหลุมๆกับดักลาวาอีกแล้วตรงนี้เหมือนจะเป็นเศษซากอะไรสักอย่างโอ้ทุกคนอันนี้มันเหมือนจะเป็นแบบ เหมือนเป็นโรงงานป่ะโอ้ยโดนฟ้าผ่า ไม่ได้ต้องเคลียร์ไอ้พวกลัทธิ ไอ้พวกตัวยิงหน้าไม้ก่อนอะ ต้องเคลียร์พวกตัวยิงหน้าไม้ก่อนทุกคนไม่งั้นไม่ได้เลยอะ โหทุกคนดูดิ นี่แบบยิ่งใหญ่อะ น่าจะเป็นอัปเดตสำหรับลัทธินะรอบนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนีก็เลย อุ้ยอุ้ย เอาล่ะทุกคนเหมือนว่าตรงนี้จะบอกว่าน้ำมันสามารถแลกเป็นกระสุนได้นะ ได้อะไรเฮ้ยทุกคน Infernal Sack ถุงแบบถุงนรก ได้เท่าไหร่20อ๋ออุตส่าห์ดีใจได้20ก็ดีเดี๋ยวเราไปหาถังน้ำมันก่อน เอ้ยถังน้ำมัน2อันโอ้โห กำลังตามหา อยู่พอดี ตรงนั้นเหมือนจะเป็นฐานทัพใหญ่ไหมใช่ไหมข้างในภูเขาไฟ เดี๋ยวเราไปแน่นอน เอาล่ะเรามาลองแลก กระสุนปืนดูดีกว่าปึ๊บ อ่ะอันนี้คืออะไร อ๋อมันอาจจะไม่ใช่แค่นี้เปล่ามันอาจจะเป็นแบบ อ๋อผมรู้สึกว่าอันนี้น่าจะใช้ถ่านแทนได้นะแต่ว่ามันเป็นกระสุนไอ้นี่หมดเลยดิมันเป็นกระสุนรีวอลเวอร์หมดเลยอะทุกคนเดี๋ยวเราลองหยิบถ่านมาใส่ดูมั่งเอามาลองดูให้รู้เลยว่ามันแลกได้หรือเปล่านะเอาเราทุกคนแล้วเรามาทดสอบกันดีกว่าว่ามันใช้อะไรที่สามารถแลกเป็นกระสุนปืนได้บ้างเนาะ อ่ะท่อนไม้อันนี้ biofuel แยกมาตรงนี้ อ่ะเราเอาเชื้อเพลิงทุกอย่างที่เรานึกได้มามีท่อนไม้อยู่2ท่อนเนาะเราเอาแกลลอนใหญ่เข้าไปใส่ได้ไหม ใส่ได้ไหม ใส่ได้ไหม ไม่ได้ทุกคน แกลลอนใหญ่ใส่ไม่ได้ ได้แค่ถังน้ำมันอันนี้น่าจะใช่ อันนี้ใส่ได้ไหมไม่ได้ แล้วถ่านอะได้ไหม นี่ถ่านน่าจะได้อยู่นะถ่านไม่ได้เหมือนกัน ถ้าถ่านไม่ได้ไม้ก็น่าจะไม่ได้มั้งอ่ะลองหน่อยก็ได้อ่ะลองเพื่อรู้อ่ะไม้ก็ไม่ได้ทุกคน ได้แค่ถังน้ำมันเนี่ย อ่ะ อ้าว อ้าว อย่าแล้วทุกคนเข้าไป ทุกคนมันไม่ยอมผลิตให้อ้าวแล้วผมเกาหัวเลยอ้าวเอาแย่แล้วทุกคน แย่แล้วแย่แล้วเอาแล้วเอาแล้วทุกคนเอาแล้วเอาแล้วปัญหาแล้วอันนี้งั้นผมไปลุยตรงนั้นเลยแล้วกันเอาล่ะตรงนี้คือแบบลัทธิเยอะมากทุกคนแม่มอุ้ยไม่ตายได้ไง อุ้ยอุ้ยมันมีอะไรเขียนตรงนู้นด้วยเดี๋ยวเราไปอ่าน The volcano is hungry คือ ภูเขาไฟกำลังหิว แล้วก็มีรูปแพ้อีกแล้วทุกคนไม่ได้ เราลองโดดลงไปดูดีกว่าเนาะอาจจะเป็นเหมือนถ้ำกบก็ได้มันแบบเป็นตาดวงตาเซารอน วู้ อุ้ย ผมโดนหลอก <laughs> ผมโดนหลอกทุกคน <laughs> เอาละทุกคนแล้วผมไม่ยอม ผมกลับมาใหม่อีกรอบนึง เอาละทุกคนเรามาลองให้รู้เลยดีกว่าว่า มันได้หรือเปล่า มารอบนี้ผม อ่ะ ผม drop ไปเยอะเลยอ่ะ รอบนี้ผมจะ drop ของพวกนี้ไปด้วยอ่ะ นี่แล้วตรงนี้ก็เป็นไม้ นี่มา เรามาลองจากนี่ ถัง อ้าวถังได้ทุกคนถังได้เต็มเลยโอ้โห ถังใหญ่ได้เต็มเลยนะ แล้วก็ผลิตกระสุนได้กี่รอบต้องลองดู อุ้ยถังใหญ่ผลิตกระสุนนี่ทุกคน กระสุนไรเฟิล เฮ้ยมันสุ่มเหรอหรือว่ายังไงอาจจะสุ่มนะทุกคน หรือไม่ก็ไม่สุ่ม ถ่านได้ไหมอ้าวถ่านได้เอาถ่านได้ก็ใส่ถ่านไปดิ เฮ้ยไม้ก็ได้ทุกคนไม้ก็ได้ รู้แล้วนะคราวนี้รู้แล้วนะว่าจะคราวกระสุนปืนจากไหน ทีนี้แหละไม่ต้องกลัวเลยว่ากระสุนปืนจะหมด เอาแล้วนะทุกคนและนี่คืออีกอย่างหนึ่งที่ผมจะกลับมาทดลองก็คือตอนนี้ผม มีพวกลัทธิเนี่ยประมาณ 17-18 ตัวเนาะในถุงของผม ถ้าการ ถ้าทฤษฎีของผมถูกต้องแล้วก็ถ้าผมใส่พวกลัทธินี้เข้าไปลงไปข้างล่างภูเขาไฟเนี่ย อาจจะได้ภารกิจที่เราต้องทำด้วยเนาะอาจจะได้ความสำเร็จของภารกิจที่เราต้องทำด้วยอันสุดท้ายอะ เราลองใส่ลงไป เฮ้ยมันได้ว่ะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยถ้าเราใส่ไป8ตัวป่ะ1 2 3เฮ้ยถ้าเราลองใส่ไป8ตัว ใส่2ตัวพร้อมกันได้ป่ะ ลองดูดิ2ตัวพร้อมกัน เฮ้ย2ตัวพร้อมกันได้ ใช่ไหม เฮ้ย2ตัวพร้อมกันได้ทุกคน2ตัวพร้อมกันได้งั้นเราใส่รัวเลย เฮ้ย ไม่ใส่หมดเลยเฮ้ยเฮ้ยมันจะมีอะไรไหมเนี่ย บอสหรือเปล่าบอสเกิดเปล่าเฮ้ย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 ทุกคน อะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋อถ้าใส่ไปแล้วมันจะได้อันนี้ทุกคนก็ถือว่าเป็นวิธีการหาเจมที่ง่ายดายสุดๆเลยเนาะ เอาละทุกคนแล้วผมหามาเพิ่มแล้ว ผมหามาเพิ่มแล้ว แต่ผมยังข้องใจอยู่เลยว่ามันโดดขึ้นตรงนี้ยังไง ขอลองโดดดู อ๋อรู้แล้วทุกคน ตรงโบสถ์เนี่ยมันต้องโดดตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมาตรงนี้โหง่ายจัด แล้วเราก็หาทางขึ้นตั้งนานใส่อีก4 1 2 3 4ว้าว อ้าวมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วทุกคน <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วอ่ะ เอาล่ะทุกคนแล้วตอนนี้ผมก็กลับเข้ามาที่หน้าล็อบบี้แล้วนะ แล้วก็เรามาดูดีกว่าว่าภารกิจเราผ่านไหม ภารกิจเราเนี่ย บูชายันไปแล้ว29ตัวแสดงว่าพวกลัทธิที่เราส่งลงไปในปล่องภูเขาไฟเนี่ยก็นับว่าเป็นการบูชายันเหมือนกันเนาะแสดงว่า ภารกิจเนี่ยโคตรง่าย อยู่ไปเรื่อยๆแค่อยู่ไปเรื่อยๆไม่ต้องเอาลัทธิไปใส่กองไฟเราเก็บลัทธิไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเก็บไป150ตัวแล้วก็ไปหยอดใส่ปล่องไฟแค่นั้นเองครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยอัปเดตใหม่มาผมก็พาทัวร์คร่าวๆแล้วเนาะเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายครับ ขอให้เป็นวันที่ดีครับทุกคน เอ้ยทุกคน มันมีปลาด้วย <laughs> ในนี้มันมีปลาด้วยทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาลองตกปลารอบหน้าแล้วกัน